กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน พบกันอีกแล้วกับช่องน้องเดือนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดเฮือนแล้วก็แล่นไปเอิ้นพ่อน้องเดือนมาเป็นตากล้องนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มาฮอด
สบายดีพี่น้อง
สิแบ่งไปขาย แต่คือเป็นกองเป็นกอง
ไม่ใช่ค่ะ
หน่อไม้ไร่พี่น้องเอ้ย เพิ่นไปหา
หาก็ยาก
เช้านี่
ก็ยาก ยากไปแต่เช้าพุ้นจนว่ารถห่วยพามานะ
โอ้ย ตีนหน้าหรือตีนหลัง
ตีนหลัง รถหัวก็มาจอด รถอีก มาเปลี่ยนสาย 30 พัน
ใส่อันใด
ใส่ก็ซื้อเงินไป
น้องเดือนอยู่เฮือนกับแปลงรถคันนี้พี่น้องเอ้ย
แปลงได้แล้ว
ได้อันละ
สอนกันได้อยู่
ได้
พวกรถโดดต่อ ขี่เขาในเมืองก็ถอยด้วย
คันนี้แหละพี่น้องเอ้ย สิขี่ไปมื้ออื่น
ไปไส ไปไอเต็ก
บ่ได้เข้าป่าเข้าดงพุ้นแหละ
ก็เลยสิพาเขาขี่คันนี้ไปไอเต็ก สภาพแม่น้องเดือน เหมือนศพเลย นี่ ถุง 10 พัง 10 พัง ผักอุดหนุนแม่น้องเดือนแน่เด้อ ถุง 10 พัง 10 พัง
ไปสิอุดหนุน อุดหนุนมาพี่น้องเอ้ย ถุง 10 พันเพิ่นว่า
ก็ลิ้นซื่อๆ พี่น้องเอ้ย
ส่งถึงประเทศไทยพี่น้องเอ้ย ถึงหน้าบ้าน
เวอร์ ฉันเชื่อเคอรี่นะ
แต่พี่น้องเอ้ย แต่ก็ถึงหน้าบ้านแล้วสิกินได้หรือบ่ได้นะ อีกเรื่องหนึ่งเด้อพี่น้อง
ถุง 10 พัน รวมค่าส่ง 1,000 บาท เกินไปไหมแม่น้องเดือนบอก มันมีอันใหญ่เนาะ มีแต่อันน้อยๆ เอามาอีก บ่ได้อันใหญ่พี่น้องเอ้ย ได้แต่อันน้อยๆ ไปทางไหนแฮงมีแต่อันน้อยๆ พี่น้อง
คนหา โอ้ย พี่น้องเอ้ยบ่
อันนี้ก็เฮาสิเฮ็ดหน่อไม้ทงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหน่อไม้ทงไว้กินยามแลง แล้วก็สิต้มนำ อันนี้สิเอาไปฝาก ฝากไว้ก็รอลุ้นนำกันพี่น้อง
จะฮอดยามแลงหรือบ่อะไร
โอ้
คือจะแกงมื้อใดก็แกง สอบมาตัวอันใหญ่
ตัวขาวๆ นั่นนี่ ตัวต่ำๆ นั่นสิต้ม ต้มเดี๋ยวอัน
ต้มจ้ำแจ่วพี่น้องเอ้ย
มื้อฮื้อนะแม่ มื้อฮื้อก็เป็นมื้ออันห่อข้าว
มื้อมันวันศุกร์
วันศุกร์บ่แม่ มื้อนี้วันหยังพอเดือน
วันจันทร์
โอ้ พอแล้วมื้อฮื้อแม่ ยังตั้งหลายมื้อ
เขาวันศุกร์ก็ยังอีก 3-4 มื้อพู้นแหละ
วันศุกร์ก็มื้อห่อข้าว ห่อข้าวสากหรือข้าวประดับดินแม่
ประดับดิน
ห่อข้าวประดับดิน ต้มใส่ตู้เย็นไว้เนาะแม่
แม่น
ไว้ใส่พาข้าวพี่น้องเอ้ย สังเกตหน่อไม้
จำปูมือ จำ
ปูมือใหญ่กว่า
เพื่อแกะเอาเลยนิ้วก้อย
เออ มันได้มีหน่อใหญ่สะออนทางพู้นเนาะ หน่อไม้นะ ก็สิต้มปลาลุงเอ้ย ต้มเตะปากของน้องเดือน
นะเกย ต้มตีนไก่ก็บ่ว่าดอก ต้มแต่หน่อไม้
ต้มหน่อไม้เตะปาก ไกลไกลพอน้องเดือน บ่ได้ไปหาหม่องเขาเคยไปไหน ผู้ทางไปห้วยทรายผู้
อันนี้นะ บ่อนเจ้าเคยไปอันเด้ซะ บ่มี
จ้า คือเพิ่นพาไปพู้น อันหัวหน้าควันพาไป
เออ
สัตว์ไปริวริวโย
ตามหลังหัวหน้าควันไปบ่
ตามหลังหัวหน้าไป
ไปกับไผแน่นั่น
สาวบุญ แล้วก็ผัวเพิ่น บ่าวควัน สาวมวย
หกคน
แม่น
ขี่โคลาออกไปพี่น้องเอ้ย
ไปแล้ว โอ้ย ทางเนาะแม่ ทางเข้าไปป่าหน่อไม้นะ จนอยู่กันสองคนหามกดหลุด ทางโหด โคตรโหด ต้มเอาได้แม่ ต้มเอาหม้อซึ่งหนึ่ง
เพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
ต้มสองหม้อหนึ่งค่ะแม่ เคยกิน น้องเดือนน้องดาก็มากินได้หน่อไม้ต้มนำพ่อน้องเดือน
มักกินได้น้องดานะ ฮักก็นอน นอนรอบที่สอง
ฮะ
นอนรอบที่สอง นอนรอบสอง รอบแรกน่ะประมาณ 5 นาที
อ้าว คือตื่นได้แท้
โอ้ย บอกเอื้อยว่า เขาไปกวยน้องไปว่าพอไปซื้อใส่รถ
มาตื่นแล้ว
มาตื่น บ่ทันได้เฮ็ดหยังซ้ำ
เอื้อยเข้าไปก็ไปหลิ้นโทรศัพท์ให้ บ่จักน้องจังซี่
บ่จักเบิ่งพี่ช่างแล้วของเพิ่น น้องมันก็ตื่นแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวรอลุ้นผู้ใดปะลุงเอ้ย จะเอาหน่อไม้ไปให้ไผก็รอลุ้นนำกัน เก็บมือ ตอนนี้ก็ปอกแล้วเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย เหลือแต่แค่ยังบ่ทันปัด ปอกแล้วเรียบร้อย ไปโลด หน่อไม้จะไปให้อันเจ๊สายแดกปะลุงเอ้ย แล้วก็แม่เฒ่าติง หรือว่าน้องสาวหล้าเนาะปะลุง ทางบ้านโนนสูง สองถุง ถุงหนึ่งนะ พ่อน้องเดือนเอาไปให้แม่เฒ่ามินนี่ปะลุงเอ้ย อยู่บ้านปังพู้นแหละ เขาไปติดตามรับชมทางช่องบ่าวบุญเพ็งพู้นแหละปะลุงเอ้ย โอ้ย คนงาม อัน เสียไปให้น้องสลาแล้วก็เจทรายปะลุงเอ้ยจักเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่ เอ้าทางน้ามาเลย โหน้องดา
บาลุน
อ่ะบายดีปะลุงไหม
บายบีบาลุน
ยิ้มงามให้ปะลุงเบิ่งดูลูก จุ๊บจุ๊บ
ก็
โอ้ยคนขี้ดื้อ ไหนยังสิไปใส่
ของเล่น
พูด
ได้ของเล่นเอ้ยได้ของเล่นน่ะ
น้องคิมสิไปใส่นะคือว่าพายกระเป๋าขาดแค่ว่า
เอ้ย
มาเด่น โอ้ย
ผู้ใดไปพ่อกันอยู่ผู้ใดปะลุงเอ้ย
รูปคิมตื่นอยู่ด้วยผู้ลูก
หากอาบน้ำแล้ว
คิมเอ้ย
คนตี
โอ้ยพี่น้อย
มาหอดแล้วพี่น้อง
จุ๊บเจ้ามาแต่บ้านได้บ่
<laughs>
สบายดีพี่น้อง
มาแต่ดงก็ไม่ไหล
จุ๊บเจ้ามาแต่วังเวียงหว่า
บ่ได้มาแต่วังเวียงมาแต่เอ็นยังเกาะ <laughs>
อันนี้
เราหก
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 บ่
โอ้ยบางเวียงเราหก
<laughs> ป่าหก
เราหกพี่น้องไอ้ซื้อมันก็เราหกอีหลีหม่องจุเพิ่นไปหาหน่อไม้
เออ หกวะ
หกสมสื่อเขา
อืม
หกสมสื่อ
ถ้ากับปลาน้ำไม้แล้วปวดแอว
นั่นแหละห้าพูนอ้วนห้าจังหวะห้าบ่อยากไปเลยพี่น้อง
มันบ่ได้เงย
แม่น ขนาดดำนายังขี้ตาย
เออ
จนไปฉีดยา สองเข็มตั้งแต่ไข้
เออ
เอวนะห้องในบ่ได้เงยเนาะก้มอยู่ในนี่ค่ะผัดคนอ้วนๆตายลูก
แม่นั่นแหละ กบคานไปอยู่ เปื้อนเปื้อนนี่เปียก
ได้หน่อไม้ไหลมาฝากพี่น้องแม่น้องเดือนก็ได้
โดย มาขายเลย
เออไปแทะไปแทะห้ามไปกันเด้อ
เอามาฝากเพื่อนพี่น้องเลย ฮักอะ เห็ดน้ำไม้ทงน้ำบ่มีอันใหญ่ไหมท่าอุ
แบบว่าเฮาบ่อยากถูกก็ได้แล้วเนาะ
ผู้ได้แกงเลยเด้อ
หน่อไม้อันมันเป็นหน่อไม้แบบหน่อไม้เหี่ยวหรือหน่อไม้ใดๆมันบ่มีอันใหญ่มีแต่หุ่นนั่น
หาพอแกะไหม
มองเดียวว่าก็ไปว่าไปเนาะ
บ่ไปพูดทางนู้น อันน้อยๆหน่อยกว่าเดียวก็ไอ้ละลายจนบ่เอา
จะตอบว่า
ขอบใจเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ย อาสาวก็ได้มาฝากเรื่อย ขอให้เพิ่นเฮงๆรวยๆปังๆขอบใจเพิ่นหลายๆอยู่ดีมีแฮงพี่น้อง
จ้า
จักแนวสิว่า
แล้วก็จะออกไปหาแม่เฒ่าอันน้องสละแน่
ก็อยู่นั่นแหละ3-4คนนั่นแหละงอมเงียมอยู่
เออให้นั่นจะไปกินหมูกระทะบ่มื้อนี้
ใช่
แต่ก็อย่าดอกอยู่ส่วนร้าน
อร่อย หัวละ100 บาทพี่น้องมันก็บ่แพงดอก
กินอยู่ไสนนทาย
อ้าว
เอ้ยเพิ่นไปเฮ็ดงานนะคะบ่อันนั้น
หัวละร้อย
ไปเฮ็ดมื้อสิฮอดเดือนละบ่เงินเดือนก็พอปานนั้นแหละลาวเฮาเนาะ
แม่นั่นแหละ หลักแสนว่าพื้น
ถ้าแต่ว่ามันอยู่ใกล้ กับบ้านเพิ่น
อืม
ล้านหนึ่งก็2,000 บาทเนาะโอ้ยบ่พอกินบ่พอใช้พี่น้องเอ้ย
กินบ่ใส่ดอก
ว่าพื้นเงินล้านก็ได้ แต่เงินล้านประเทศไทยป้าดโธ่หนังรถสี่ตีนหัวแล้วน้องไปสาว
ว้าย ในประเทศไทยมันก็ฮอด
มาลาดเล่าเหมือนว่าอีหยังเนาะพี่น้องเอ้ยจุบแต่ขาหมูกระทะ
เฮ็ดงานเก็บเงินเพราะได้ค่าทำคลอดลูกนั่นแหละ เฮ็ดตลอดเบิ่งเฮ็ดงานก่อสร้าง บ่ได้อยู่
หาแม่ปุ๋ยบ่ปะ
โอ้ยอีแม่ขายหายปลาแดก
ป้าบัดนี้ออกไปอันบ้านโนนสูง
ไป ใจละลายโอ้ยทาแป้งแต่เว้นแต่เด้
ไปผู้นี้แว่แหละแนม
เอาขนมบ่ลูกเอาแม่ขาวสิเอา
มากินแล้วก็มาไม่ทำกินแล้วก็มา
เดี๋ยวจะเอาตัวใด
เอาก็จะ
ตัวใดกินบ่เผ็ดวะ
ได้ขนมให้หลานพี่น้องน้องด่าแนม
โอ้นกเอ้านกนกนกงาม
ลูกขา แฮดดี้
<laughs>
ลูกซา
ถูยาถูยา
ทูซา
บ่ได้
โอ้ยบ่จักซ้ำบาดนี่ตายโลดพี่น้องเอ้ย
บ่เออขาเอ้ย
ขอบใจเด้อจ้ะ
บ้านมันนี่ออกบ้านโนนสูงอีกพี่น้องเอ้ยบ้านหลังสีเขียวเนาะ
ไพ่ทาน
โอ้ยมาฮอดบ้านหลังสีเขียวเลยพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
มาหอดกินกระปุ่นเป็นเบิด
สวัสดีครับพี่น้องขออนุญาตนะคะ
แม่น้องเดือนน่ะเบิดถ้วยหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยมันสมควรเอิ้นถ้วยอยู่ว่านี่นะ
ซ้ำหนึ่ง
ก็ซ้ำเนาะ
มาพอดีเนาะใครแต่
มาหอดลงรถกันมันกินรถพี่น้อง
ใครแต่บ่ได้แกงหน่อไม้เนาะ
ขนมไม่ใช่ลูก
ไม่ถ่ายเสื้อ
เด้ในลูกนี่
ต้องมาเด้อ
โอ้ยโอ้พี่น้องเอ้ย
อยาก
เรากินไปแต่แซ่บบ่
นี่เขากินยังจะอยากโอ้ยแบบมากินกันพอปะนะพี่น้องเว้ยจับเดียวกับพด
บ่จมอยาก
แต่ยังว่า3 2 1เครื่องจับเลี่ยนเลี่ยนลงมา
เอาลองจับถึง
ลองจับเพิ่มบุ
โอ้ยลองจับพึ่ง
ยังไผกับบอกกินบอกอันกิน
เฮาจับหนึ่ง
ผู้ใดจะเอาบ่ามดไปเห็นเมียนะเบิ่งมันขาดได้พี่น้องเอ้ย
บ่ ฮ้อนเด้เตะต่อมันเตะบ้านแล้วมันฮ้อนเลย
เออมาแต่เตะ
นักกีฬาบ่
ยังใบมะขูดกับพากันกินเนาะ
นี่ดิ
อ่ะบอตีนนี่ดะอีจุ
มาก็ถือช่วง
กุชิกุชิ
พอดีกินเลยพี่น้องเอ้ย
ปากมือ
บุญปากมันนังเรือนพี่น้องเอ้ยมาก็ปรับเลยข้าวปุ้นว่าซั่นขนมจีนพี่น้องเอ้ยน้ำยาตีนไก่เนาะ
แม่
เอามาจากที่
นางตากแดด
พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
เอาซื้อของไปให้แม่ไม่นี่โอ้ยแม่ไม่นี่เห็ดน้ำค่ะพี่น้อง
ป้าเจ้า
กันทำไม่เป็น
แต่เก่าพอมีเนาะเป็นเห็ดให้กิน
เผื่อสิรอบมาถามมีมากพี่น้องเดี๋ยวน้ำลายสิเฮ้ยก่อน มันฮือ
เออยังบ่เฮิงบ่ได้ติซะเนาะ
โอ้มาก่อนหอขาวบ่
ของมัน ผู้เดียวที่สหกับของขาวเนาะ
เพิ่นมาห่อข้าวอยู่บ้านเนาะ
สองบ่มื้อ
22แล้วมื้อนี้
อ้ายเดี๋ยวน้ำมัน
ใส่หน่อไม้
กินข้าวปุ้นมันเมื่อยเพราะที่มาไหลกันนี่แหละ
<laughs> หน่อไม้ไหล
พอน้องเดือนกับแม่น้องเดือนเนาะได้น้ำไม้ไหลมาผากต้องใส่สีแกงแรงหน่อยไหมเนาะ
อยากกินปุ้นเราอยากกินปุ้นมันเอากิน
นางด่าขึ้นแล้วเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยแกใส่ นี่เอ้ย
สวยขาวนี่กินไปก่อนยังบ่
บ่ไปสวยเขา ลูกมึง ลูกมึง ตามมา
นางด่าขึ้นเลย
เออบ่ได้เพื่อ
พี่น้องเอ้ยเอาหน่อไม้มาให้ <coughs> แม่เฒ่าเนาะก็คือ
เด้เรา
มากับบุญปากมีปลาลุงเลยได้กินพอดี
กูได้สีแกงแรงพี่น้อง
เอาเว้ยพอดีแกงพอดีแกงเลยหน่อไม้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
ขอบคุณสุขุทุกคนที่เข้ามาเบิ่งติดตามกำลังใจให้แม่น้องเดือนนะพอกันใหม่คลิปหน้ากับสบายดี
สบายดีท่านผู้ชม